สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวครูจะมาสาธิตวิธีการเตรียมสารละลาย ซึ่งก็จะเป็นแลบหนึ่งใน แลบปฏิบัติการเคมีของนักเรียนนะคะ ซึ่งเป็นนักเรียนชั้นม ห้า ของโรงเรียนสาธิต ก็เป็นห้องมมว มันจะมีแลบหนึ่งของของของเคมีที่จะต้องเตรียมสารละลาย ทีนี้ ครูอาจจะยังไม่สอนทฤษฎี แต่ว่าครูสอนปฏิบัติให้เห็นก่อนเลยว่าเตรียมสารละลายเตรียมยังไง ความสำคัญของของของการเตรียมสารละลายก็คือนักศึกษานักเรียนเอาไปใช้เตรียมในการเตรียมสารละลายต่างๆ ในการทำวิจัยหรือทำการทดลองของนักเรียนได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมกรดเตรียมเบส เตรียมสารชนิดต่างๆ หรือแม้แต่เตรียมสารละลายมาตรฐาน เตรียมยังไงให้มีความเข้มข้นแน่นอนตามที่เราต้องการนะคะ ก่อนที่จะมาเตรียมสารละลายเนี่ย เราก็จะต้องคำนวณมาแล้วว่าเราต้องการสารละลายความเข้มข้นเท่าไหร่ ส่วนใหญ่นักเรียนก็จะใช้เป็นความเข้มข้นเป็นโมลา molarity โมลต่อลิตร หรือไม่ก็ พี พี เอ็ม นะคะ อันนี้วันนี้ครูสาธิตเป็นกรณีที่เตรียมเป็น molarity ก่อนนะคะ หรือจริงๆ ถ้าเตรียมเป็น พี พี เอ็ม ก็เหมือนกันนะคะ ก็ต้องทำการคำนวณมา สมมุติว่าเราต้องการสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตเข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่ง โมลต่อลิตรนะคะ ปริมาตร ยี่สิบห้า มิลลิลิตร เราก็ต้องไปคำนวณและสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต หนึ่งพัน มิลลิลิตร จะมีโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตอยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง โมล ถ้า ยี่สิบห้า มิลลิลิตร จะมีอยู่กี่โมล แล้วไอตัวจำนวนโมลนั้นน่ะเอาไปคูณกับมวลโมเลกุลก็จะได้เป็นน้ำหนักเป็นกรัมออกมา เราก็ไปชั่งนะคะ ทีนี้เวลาชั่งสารเนี่ย เดี๋ยวครูจะมีคลิปการการเทคนิคการชั่งสารให้ให้เราอีก ใช้ใช้บีกเกอร์ขนาดเล็กขนาดนี้ค่ะ เล็กที่สุดในการชั่งสาร เพราะว่าแน่นอนว่าสารเราเนี่ยเราชั่งไม่เยอะอยู่แล้วล่ะ อยู่ในระดับกรัมสองกรัมสามกรัม บีกเกอร์ใบนี้ก็จุได้ เพราะฉะนั้นใช้บีกเกอร์ใบเล็กที่สุดนะคะที่มีในการชั่งสาร เพราะว่าเครื่องชั่งของเราเป็นเครื่องชั่งสี่ตำแหน่ง ต้องใช้เครื่องชั่งสี่ตำแหน่งเท่านั้นนะคะในการชั่งสารเตรียมสารละลายมาตรฐานให้มีความเข้มข้นตามที่ต้องการ แต่ถ้าเป็นสารละลายชนิดอื่นๆที่ไม่ได้ต้องการความเข้มข้นที่แน่นอน เราอาจจะใช้เครื่องชั่งสามตำแหน่งก็ได้ ลองดูนะคะ ดูให้ดี ดูให้ดีก่อนว่าเราควรจะต้องใช้เครื่องชั่งสามตำแหน่งหรือสี่ตำแหน่งนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นเครื่องชั่งสี่ตำแหน่งตำแหน่งเนี่ย ความจุของเครื่องชั่งเนี่ยประมาณ สอง ร้อยห้าสิบ กรัมเท่านั้นเองนะคะ น้ำหนักที่เครื่องชั่งสาสามารถรับได้ สองร้อยห้าสิบ กรัม ถ้าเราเอาบีกเกอร์ใบใหญ่ๆกว่านี้ ใบนี้หรือใบใหญ่กว่านี้ไปชั่ง โอ้โห เครื่องชั่งก็หนักแล้ว แล้วเราใส่สารเข้าไปอีก บางทีมันจะเกินไป มันจะหนักเกินที่ความสามารถของเครื่องชั่งจะรับได้ เพราะฉะนั้น เเราชั่งแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม หนึ่ง กรัมเนี่ย เราใช้เครื่องชั่ง สี่ ตำแหน่ง เราก็ใช้บีกเกอร์ใบเล็กที่สุดเท่าที่จะเราจะหาได้ในห้องทดลองแล้วก็ไปชั่งนะคะ เดี๋ยวครูจะสาธิตเทคนิคการชั่งสารอีกทีหนึ่ง ทีนี้ถ้าไม่มีบีกเกอร์ทำยังไง ในห้องชั่งสารของแผนกเคมีหรือในห้องแลบห้องปฏิบัติห้องปฏิบัติการเคมีต่างๆ ก็จะมี กระดาษชั่งสารอยู่ ลองสังเกตดูดีๆ บางทีเขาจะวางไว้ข้างเครื่องชั่งนะคะ ก็มีกระดาษชั่งสารอยู่ เราก็พับกระดาษชั่งสารแล้วก็เอาไปวางในเครื่องชั่ง กดให้มันเป็นให้มันเป็นศูนย์ เสร็จแล้วเราก็ชั่งสารของเรา เวลาเราเข้าห้องเครื่องชั่ง อุปกรณ์สองชนิดที่ต้องมีนะคะ ในห้องเครื่องชั่งอาจจะมีสารตั้งวางไว้ แต่ว่าไม่มีไม่มีช้อนตักสาร เราก็เอาช้อนตักสารเข้าไปด้วย แต่ถ้าในห้องเครื่องชั่งมีสารวางไว้แล้วข้างๆขวดสารมีช้อนตักสาร เราก็ใช้ช้อนตักสารของห้องเครื่องชั่งได้เลย เราเอาบีกเกอร์เข้าไป เอาเอาช้อนตักสารเข้าไป แล้วก็ไปตักสารออกมานะอันนี้ครูตักมาแล้วเรียบร้อยโดยใช้ช้อนตักสารแล้วก็ชั่งสารชั่งสารมาแล้ว สารครูนิดเดียวเองนะคะ อยู่ในก้นบีกเกอร์เนี่ยนะคะคือวันนี้เดี๋ยวครูจะมาเตรียมสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตให้ดูนะคะอะพอครูชั่งสารมาเสร็จปุ๊บ อุปกรณ์อีกชนิดหนึ่งที่ครูจะต้องมีก็คือขวดน้ำกลั่น นะคะ ขวดน้ำกลั่นวันนี้ อุปกรณ์ในการชั่งสารมี บีกเกอร์ใบเล็กช้อนตักสารไปชั่งสารออกมาแล้ว มีขวดน้ำกลั่นซึ่งมีน้ำกลั่นบรรจุอยู่ ในการเตรียมสารในการทำการทดลองทางเคมีเราไม่ใช่น้ำก๊อกนะคะ ในห้องปฏิบัติการเคมีของแผนกวิชาเคมีเนี่ยเรามีน้ำกลั่นอยู่อยู่ในขวดน้ำกลั่น เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูว่าขวดน้ำกลั่นเป็นยังไง ส่วนน้ำก๊อกเนี่ยเราเอาไว้ล้างเครื่องแก้วล้างอุปกรณ์ แล้วก็พอล้างเครื่องแก้วล้างอุปกรณ์จนสะอาดเรียบร้อยแล้วเราก็กลั้วด้วยน้ำกลั่นอีกทีหนึ่งน้ำกลั่นก็คือเอาน้ำน้ำประปาน้ำก๊อกเนี่ยแหละไปกลั่นออกมาเป็นน้ำกลั่นนะคะ เพราะฉะนั้นในห้องปฏิบัติการเวลาเราเตรียมสารต่างๆ เราใช้น้ำกลั่น มีแท่งแก้วคนนะคะ stirring rod อันนี้ก็คือ distilled water bottle นะคะ อันนี้ก็คือแท่งแก้วคนนะคะ stirring rod มี volumetric flask หรือว่าขวดวัดปริมาตร เราต้องการจะเตรียมปริมาตรเท่าไหร่ก็เอาขวดวัดปริมาตรขนาดเท่านั้นมา ซึ่งขวดวัดปริมาตรเนี่ยก็จะมีขนาด ห้า สิบ ยี่สิบห้า ห้าสิบ หนึ่งร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน ก็แล้วแต่เราจะเตรียมเท่าไหร่ วันนี้เดี๋ยวครูสาธิตวิธีการเตรียมปริมาตร หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ครูก็เอาขวดวัดปริมาตรขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตรมานะคะ มีบีกเกอร์อีกสักใบหนึ่ง แล้วก็มีหลอดหยดนะคะอ่ะทีนี้เวลาเตรียม เวลาเตรียม เวลาอ่ะครูก็เปิดอันนี้ไว้ก่อน นะคะ ของเราเดี๋ยวเราอาจจะได้เตรียมโดยใช้ปริมาตรที่น้อยกว่านี้เราก็ต้องค่อยๆเตรียมนะคะ วิธีการก็คือเอ่อเราจะไม่เทสารที่เราชั่งมาใส่ลงไปในขวดวัดปริมาตรนะคะ เราจะละลายสารที่เราชั่งมาในบีกเกอร์ให้ละลายให้ดีก่อน แล้วจึงจะเติมสารละลายลงไปในขวดวัดปริมาตรอ่ะเดี๋ยวเราลองเลย นะคะ อ่ะจะเริ่มเห็นสีเนาะนิดเดียวก็สีเยอะแยะแล้วนะคะ อันนี้ก็คือด่างทับทิมนั่นเองหรือว่าโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตนะคะที่ครูที่ครูเอามาเตรียมให้เราดูเพราะว่าให้เป็นสีสีเราจะได้เห็นสีนะคะอ่านะอ่าใช้แท่งแก้วคนแล้วก็แตะให้ดีให้เรียบร้อย แท่งแก้วเนี่ยครูจะไม่วางกับพื้นเลยนะคะ เวลาเราเตรียมสารละลายให้มีความเข้มข้นตามที่ต้องการเนี่ย เราจะต้องไม่ให้สารที่เราชั่งมาเนี่ยหกไปไหนเลย เราจะต้องเอาสารที่อยู่ในบีกเกอร์เนี่ยลงไปไว้ในนี้ให้หมด เพราะฉะนั้นมันมีสารติดอยู่ที่ปลายแท่งแก้วคน ถ้าเราวางที่พื้น สารก็ไปอยู่ที่พื้นไปติดที่พื้นอ่ะเราก็สูญเสียสารไปแล้ว เพราะฉะนั้นอ่ะถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องวาง หรือถ้าจำเป็นต้องวางจริงๆก็อ่ะวางวางดีๆ วางอย่าให้มันหยดอย่างนี้นะคะอ่ะพอละลายได้นิดนึงแล้วอ่ะลองเทลงไปก่อน นะเทลงไปเวลาวิธีการเทยกขึ้นมายกขึ้นมาอ่ะจะลดเข้าหากันตรงปากปากของบีกเกอร์เนี่ยบีกเกอร์เนี่ยมันจะมีจะงอยอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เทนะเทให้มันไหลลงไป เราไม่เทให้มันให้มันดังจ๊อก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 นะคะค่อยๆเทให้มันไหลลงไป อ่า ประมาณนี้ อ่าทีนี้มันก็ยังมีสารติดอยู่ในบีกเกอร์นะคะติดอยู่ในผนังด้านในบีกเกอร์ หน้าที่เราคือพาสารทั้งหมดที่อยู่ในบีกเกอร์ลงไป ลงไปอยู่ในขวดวัดปริมาตรให้ได้ เราค่อยๆใส่น้ำทีละนิดทีละนิดนะคะ เราจะไม่เติมน้ำจนเต็มบีกเกอร์ เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะเต็มเกินไป ขวดวัดปริมาตรเนี่ยมันจะมีขีดบอกปริมาตร เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเราใส่น้ำเยอะเกินจนเกินขีดบอกปริมาตรใช้ไม่ได้เลย ต้องเททิ้งชั่งสารใหม่เตรียมใหม่เลย เพราะฉะนั้นเราใจเย็นๆเวลาเตรียมสารค่อยๆเตรียม ค่อยๆละลาย ถ้าสารไม่ละลายเราก็เทที่ละลายลงไปก่อน เหลือที่มันส่วนที่ไม่ละลายไว้ในบีกเกอร์อ้าวละลายใหม่ ล้างภาชนะด้านใน ล้างภาชนะด้านในอ้าวมันมีติด อยู่ที่ปลายแท่งแก้วคนเอามาล้างนะคะ เอามาล้างให้ดีอ่าล้างให้ดีนะคะ เวลาคนสารคนเบาๆนะคะ อย่าคนอย่าคนเสียงดัง อย่าคนแรงนักนะคะ นักเคมี เดี๋ยวเครื่องแก้วแตกแล้วก็ดูดูไม่ดูไม่ค่อยเป็นนักเคมีที่มีทักษะเท่าไหร่ ถ้าเราคนเป็น เสียงดังๆอ่ะนะตอนนี้สารในในบีกเกอร์นี่เริ่มหมดแล้วอ่ะครูก็ เริ่ม นะคะ ล้าง ล้างแท่งแก้วคน เผื่อมีสารติดอยู่ที่แท่ง แท่งแก้วคน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นปริมาตรของน้ำที่ครูใช้ในการล้างแท่งแก้วคน ล้างกลั้วผนังด้านในของบีกเกอร์เนี่ย จะต้องปริมาตรจะต้องไม่เกิน หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะคะ อ่ะ ครั้งที่ อ่ะ ล้างอีกรอบ อ่ะ ล้างเข้าไป อ่ะ ตรงนี้นะ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ เราก็ เติมลงไป อ่ะ หมดหรือยัง ถ้ายังไม่มั่นใจ อ่ะ อีกสักรอบ อ่ะ เอาแท่งแก้วคนมา แท่งแก้วคนที่อาจจะมีสารเราติดอยู่ที่ปลาย อันเนี้ยครูใช้สารสีม่วง เราก็จะมองเห็นว่าสารมันเหลืออยู่ไหม หรือมันหมดไปหรือยัง แต่ถ้าเดี๋ยวถ้าเราไปเตรียมสารที่มันมี อ่า ลักษณะใสไม่มีสี เราก็ไม่รู้ว่าสารมันยังเหลืออยู่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะต้องล้าง จะต้องกลั้วนะ จนมั่นใจว่าเราได้กลั้วเอาสารที่ตกค้างอยู่ในบีกเกอร์เนี่ย ที่ค้างที่ยังคงค้างอยู่ในบีกเกอร์เนี่ย ไปละลายไปไว้ใน ไปละลายไปอยู่ในขวดวัดปริมาตรจนหมดแล้วนะคะ ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็กลั้วหลายๆรอบนะคะ อันนี้เรียกว่ากลั้วหรือ rinse ภาษาอังกฤษนั่นเองเนาะ R I N S E rinse นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องกลั้วจน จนกระทั่งมั่นใจว่าสารละลายมาตรฐานหรือว่าสารที่เราชั่งมานะคะ ได้กลายเป็นที่เป็นของแข็งได้กลายเป็นสารละลายแล้วก็ได้ลงไปอยู่ในขวดวัดปริมาตรจนหมดแล้วนะคะ อ่า อีกสักรอบนึง อ่า ถ้าไม่มั่นใจก็อีกสักรอบนึง อ่ะ กลัว ใช้ปริมาตรน้ำให้น้อยที่สุด เท่าที่จะทำ ที่จะทำให้สาร สารละลายจนเป็นสารละลายจนหมด อ่ะ พอได้อย่างนี้ปุ๊บ อ่ะ ทีนี้เราก็มั่นใจแล้วว่า เอ่อ เราน่าจะเอาสารออกไปจากบีกเกอร์ได้หมดแล้วนะคะ นี่เราก็เทให้หมดนะคะ เราจะไม่เทน้ำเยอะ น้ำที่เราเทใส่ในบีกเกอร์เนี่ยเพื่อละลายเนี่ยจะต้องไม่เหลืออยู่เลย นะ เราจะต้องเทจนหมดเลย นะคะ เทจนหมดเลย แล้วก็ที่ปลายบีกเกอร์ เอ่อ ที่ปลายแท่งแก้วคนเนี่ยเราก็จะต้องกลั้วจนสารออกหมด อ่ะ ทีนี้พอหมดแล้วก็เราก็วางได้นะ ทีนี้เราก็มาต่อตรงนี้นะคะ ก็ยกขวดวัดปริมาตรขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆกลั้ว นะคะ ค่อยๆกลั้ว ขอบด้านผนังด้านในนะ คอมันสูงขึ้นมาเราก็ค่อยๆกลั้ว แล้วก็เติมน้ำลงไป ค่อยๆบีบลงไปนะคะ อ่ะ ช่วงแรกๆยัง ยังเยอะ อันนี้ขีดบอกปริมาตรอยู่นี่นะ ขีดบอกปริมาตรอยู่นี่ เพราะฉะนั้นครูก็ยังใช้ ขวด ขวดน้ำกลั่นเนี่ย ค่อยๆเติมน้ำลงไปได้นะคะ ค่อยๆเติมน้ำลงไปได้ อ่ะ ทีนี้พอมันขึ้นมาถึงตรงนี้ปุ๊บต้องระวังแล้วนะคะ ระวังนะ อย่าบีบ อย่าบีบจนเกินไป อ่า อืม นะ มือใหม่หัดเตรียม พอเตรียมมาถึงตรงนี้ปุ๊บ อ่า ต้องระวังแล้วนะคะ อ่า อีก อ่า สำหรับครูได้อีกนิดนึง อ่าทีนี้อ่าปริมาตรที่ต้องใช้ ตอนนี้ครูกลัวแล้วว่ามันจะเกิน ถ้าเมื่อไหร่ที่เตรียมแล้วมันเกินอ่าตรงนี้เราอาจจะเทออกมาเลยอย่างนี้ก็ได้นะคะ เทออกมาอย่างนี้ก็ได้อ่าเทน้ำใส่บีกเกอร์เปล่าไว้หน่อย บีกเกอร์ แล้วก็เครื่องแก้วที่เอามาใช้ในการเตรียมสารละลายเนี่ยต้องอยู่บนพื้นฐานว่าเราล้างจนสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าทีนี้ขีดวัดปริมาตร ขีดบอกปริมาตรอยู่นี่นะ ถ้าครูยังคงบีบอยู่เนี่ย เดี๋ยวมันจะยั้งไม่อยู่แล้วมันจะเกิน สารละลายจะเกินเกินขีดบอกวัดปริมาตร ถ้าเกินปุ๊บเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลย ต้องทิ้งเลย ครูจะต้องเทสารละลายทิ้งแล้วชั่งใหม่เตรียมใหม่เลย เพราะฉะนั้นครูไม่มั่นใจครูก็ใช้หลอดหยดนะคะ หรือ dropper เนี่ยดูดน้ำกลั่นที่ครูเทใส่บีกเกอร์อีกใบหนึ่งไว้ แล้วก็ยกขึ้นมาระดับสายตาให้ให้ขีดบอกปริมาตรเนี่ยอยู่ระดับสายตาครู แล้วครูก็ค่อยๆหยดลงไป ทีละหยด เพราะอะไรทำไมต้องหยดอย่างนี้ เพราะว่ากลัวว่าถ้าใช้ถ้าใช้ขวดน้ำกลั่น บีบเดี๋ยวมันจะเกินนะคะ ครูก็ค่อยๆหยด ทีละหยดทีละหยด อ่า สักหยดหนึ่ง อ่า เรียบร้อยนะคะ อ่าประมาณอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้สารละลายเนี่ย อ่า อยู่ที่เราจะต้องดูโค้งนะคะ ถ้าเป็นสารละลายสารละลายใสไม่มีสีก็ดูโค้งล่าง ส่วนโค้งล่างส่วนที่ต่ำที่สุดของโค้งล่างเนี่ยอยู่ที่ขีดบอกปริมาตรพอดี แต่อันนี้พอดีอันนี้เป็นสารละลายทึบสี เพราะฉะนั้นต้องดูที่โค้งบนนะคะ โค้งบนอยู่ที่ขีดบอกปริมาตรพอดี อันนี้เดี๋ยวครูค่อยบอกรายละเอียดอีกทีนึง ตรงโค้งล่างโค้งบนเป็นยังไงนะคะอ่าพอได้เสร็จปุ๊บ เห็นไหมคะ เวลาเวลาครูเวลาครูปรับปริมาตรเนี่ย ครูจะไม่ย่อลงไปอย่างนี้นะ อย่างนี้ไม่ไม่ย่อแล้วก็จะไม่ไม่ไม่ก้มอย่างนี้ แล้วก็ไม่ยกสูงขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ให้ขวดวัดปริมาตรเนี่ยอยู่ระดับสายตา ให้ขีดวัด ขีดบอกปริมาตรเนี่ยอยู่ระดับสายตา แล้วครูก็หยดเอา นะ หยดจนได้ครบเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝา ปิดฝาให้แน่นนะคะ หมุนนิดนึงปิดฝาให้แน่น เสร็จแล้วจับอย่างนี้ค่ะ นิ้วชี้ นิ้วชี้กดไว้บนบนฝาของของขวดวัดปริมาตร แล้วก็จับเวลาเขย่าสารให้คว่ำหงาย คว่ำหงายหลายๆรอบ นี่คือวิธีการเตรียมสารละลายมาตรฐานหรือสารละลายที่ใช้ในการทดลองทางเคมี ใช้น้ำกลั่นเท่านั้นนะคะ แล้วก็เวลาเขย่าให้เขย่าแบบนี้ ไม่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 แบบนี้ แล้วก็จริงๆเขย่าแบบนี้เราอาจจะ คนอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าคว่ำหงายไปหลายๆรอบนะคะ สารก็จะผสมเป็นเนื้อเดียวกัน เราก็จะสามารถเตรียมสารละลายได้อย่างถูกต้อง ทีนี้เวลาเราจะใช้งาน เราจะเราเราเราเขย่าเรียบร้อยแล้ว เวลาเราจะใช้งานเราก็เปิดฝา นะคะ แล้วก็เทใส่บีกเกอร์ที่สะอาด แล้วก็เอาไปใช้งาน เราจะไม่นิยมเอาหลอดหรือเอาอะไรก็ตามมาดูดสารออกจากขวดวัดปริมาตร สารชนิดนี้มีหน้าที่ใช้บรรจุอย่างเดียว ถ้าจะทำอะไรต่อก็เทใส่บีกเกอร์ แล้วก็เอาไปทำการทดลองต่อนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการเตรียมสารละลายมาตรฐาน ขอบคุณมากค่ะ